จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเองทั้งนั้น
พี่ดูภาพจากทุกกล้องแล้ว ไม่เห็นจะมีภาพผีที่พวกเองเล่ากันเลยว่ะ ทำไมวะแจ๊ค กล้องวงจรปิดแม่งก็เสียทุกตัวส่วนกล้องถ่ายรายการก็ถ่ายอะไรมาก็ไม่รู้เบอร์มันวิ่งหนีอะไรสักอย่างอะ
แต่ทุกคนก็เห็นเหตุการณ์กันหมดนะพี่ทุกคนเป็นพยานได้ ใช่ไหมไอ้ต้อย
อ๋อใช่ครับพี่ คือนี่นะตอนที่ผ้าร่วงลงมานะพี่ ไอ้ประสาทการรับรู้ของผมทุกอย่างแม่งถูกตัดไปเลยอะแล้วพอมารู้สึกตัวอีกทีตอนไหนรู้ป่ะตอนที่โต๊ะเครื่องเส้นเนี่ยแม่งลอยผ่านหน้าผมไปเนี่ยหลังจากนั้นนะทุกอย่างเนี่ยชุลมุนอุตลุดกันหมดเลยพี่
แล้วตอนที่ผมเซ็ตกล้องนะพี่กล้อง1กล้อง2กล้อง3กล้อง4เนี่ยผมก็ test ทุกตัวเลยนะติดหมดปกติ แต่พอถ่ายจริงเนี่ยทำไมมันออกมาเป็นแบบนี้ผมก็ไม่รู้นะพี่
แล้วมีใครเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็มีนะนิดหน่อย ก็คือมีเด็กยกน้ำแข็งอ่ะถูกน้ำแข็งก้อนไม่ใหญ่มากหรอกก็ประมาณเนี้ย2 เมตรอ่ะทับเข้าที่หน้าอก เลือดกระอักออกปากเต็มหน้าจำหน้าไม่ได้เลย แล้วก็มีไอ้อาร์ตอ่ะไอ้อาร์ตถูกเถาวัลย์อ่ะมัดคอลอยสูงขึ้นไปแต่ก็ไม่สูงไม่มากนะประมาณสัก5 เมตรได้อ่ะ แล้วก็ดร.ด้วง ดร.ด้วงนี่ไม่น่าจะเป็นอะไรมาก เพราะว่าช่วงที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยทุกคนพยายามหนีเอาตัวรอดกันหมดอ่ะ ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าแกเป็นตายร้ายดียังไงอ่ะ
โอ้ย น่าเป็นห่วงว่ะ
เป็นห่วงดร.ด้วงอะนะ
เป็นห่วงความเดือดร้อนจะมาถึงกูเนี่ยแหละ
เพราะว่า
ก็เพราะพวกมึงทิ้งเขากันไง อะไรของพวกมึงเนี่ย
โธ่พี่เต็ก ตอนนั้นนะใครเขาก็เอาตัวรอดกันทั้งนั้นแหละพี่
ใช่พี่ผมว่าจะทำรายการมานะเคสเนี้ยหนักสุดว่ะ
โอ้โห
หลิว ผู้พี่แจ็คอะ
มาสายตลอดเลย พี่เต็กระเบิดลงแล้วนุ่น
พี่แจ็ค
อะไรวะ
ดูนี่สิพี่โทรศัพท์ดร.ด้วง ผมให้แกส่งภาพมาแกก็ไม่ยอมส่งให้ <coughs> จนผมขอร้องอ้อนวอนแกตั้งนานจนเขาให้โทรศัพท์เครื่องนี้มาเนี่ยครับ นี่พี่
ภาพอะไรมึงวะ เฮ้ย รูปเดียวใบเดียว หลักฐานชิ้นสำคัญเว้ยไอ้ต้อยมึงดู ไอ้ฟู และนี่แหละมันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่จะบอกคนบนโลกนี้ว่าเขามีอยู่จริงโว้ยพี่เต้กดู
เฮ้ย ใช่จริงๆด้วย รูปคนถูมุ้งคลุมหัว ว่าอะไรไหมกูดูเนี่ยแจ็ค
เฮ้ยพี่ มันไม่ใช่รูปคนเอามุ้งคลุมหัว ตอนที่ปล่อยผ้าลงมามันไม่มีคนอยู่โรงแรมน้ำแข็ง มันคุมมาเป็นคนอย่างนี้จริงๆพี่
ภาพมันชัดขนาดเนี้ยใครจะเชื่อพวกมึง เขาคิดว่าเซตถ่ายแล้วนั้นแหละอย่างเงี้ย
เอ้าพวกเราไม่ได้เซฟนี่หว่า แต่ถ้าพี่ไม่เชื่อ พวกผมจะไปซ้ำที่นี่อีกรอบ
พอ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 ไม่ต้องแล้ว แจ็คพี่มีโปรเจกต์ใหม่ให้เองทำว่ะ รับรองโปรเจกต์นี้เจ๋งนะเว้ย เองรู้จักบ้านโชคดีนครนายกป่ะ
โอ้ย บ้านโชคดีนครนายกอันดับหนึ่งเลยนะพี่ ผมไม่ไหวหรอก
เออพี่รู้แต่ว่างานเนี้ยลูกค้าเขา request มาเลยนะเว้ยให้เงินมาทำตั้ง2 เท่าเนี่ย
2 เท่าเลยเหรอพี่
เออ
แล้วใครได้อะพี่
กูได้เต็มๆสิวะทุยก็พวกเรานี่แหละได้กันเต็มๆโบนัสสิ้นปีไงสิ้นปีไง เอ้ยแต่งานเนี้ย พี่ create ไว้แล้วเว้ย เฮ้ย เองก็ไม่ต้องถึงบ้านโชคดีสิวะแจ็ค ไอ้ทางเข้าอ่ะมันมีป่าช้าใกล้ๆอยู่เองถ่ายแถวๆนั้นน่ะพี่ก็เอาแล้ว
พี่แจ็ค อย่าไปเลยพี่บ้านโชคดีแม่งผีโคตรดุ
ไอ้โฟ โอ้โห มึงกระซิบเป็นละครเลยนะ เอางี้แจ็ค งานเนี้ย แจ็คคิดว่าเอาใครไปกำกับดีวะ
จะเอาคนไปเหรอ ผมคิดว่า พี่แฉะว่ะพี่
พี่แฉะ เฮ้ยพี่แฉะเหรอวะ จะได้เหรอ ไหนพวกเองบอกเขาไม่กลัวผีไง เอาคนไม่กลัวผีไปกำกับผีเนี่ยนะ มันจะอินเหรอวะ
พี่เต้พี่ก็ดูพวกผมแต่ละตัวดิปอดแหกทุกตัว มันต้องมีคนอย่างพี่แฉะไปเป็นผู้นำของเรา ผมว่างานนี้ work
เออเอาที่พวกเองถนัดกันแล้วกัน แต่ว่างานเนี้ย พี่มีเซอร์ไพรส์ด้วยนะเว้ย
โอ้โห นี่มันยังเซอร์ไพรส์ไม่พออีกเหรอวะพี่ เซอร์ไพรส์อะไรของพี่วะ
ไอออฟ คนเห็นผี
น้ำหนัก ประมาณไม่ได้ ส่วนสูง 180 เซนติเมตร โรงสี ร้าง สุพรรณบุรี การทดลองทฤษฎีการเห็นผี 16/112 การที่คนธรรมดาอย่างเราจะเห็นผีได้ ต้องมีความพิเศษมากทีเดียว อธิบายง่ายๆก็คือ เห็นในสิ่งที่คนทั่วไปเขาไม่เห็น หรือระบบประสาทการรับภาพของเราเนี่ย ต้องมีความพิเศษต่างจากคนธรรมดา คล้ายๆกับกล้องถ่ายรูป ที่บางครั้ง บางชนิดเนี่ย ก็สามารถถ่ายติดรูปวิญญาณได้ ตาของคนจำพวกนี้ก็เช่นกัน โอ้ย แต่อีกทฤษฎีหนึ่งก็คือ เขาเห็นเอง หรือ วิญญาณต้องการให้เห็นกันแน่
แกฉันมาเช่าบ้านใหม่หลังใหญ่มากๆผลงานศิลปะเยอะมากๆเลยอ่ะเพราะว่าเจ้าของเก่าเขาเป็นจิตรกรด้วยดูสิขนาดหัวบันไดนะยังขัดมันเงาวับขนาดนี้เลยป้าเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน แก ดูดิบ้านนี้นะเขามีระเบียงด้วยระเบียงบ้านเนี้ยคือแบบใหญ่มากกว้างมากเลยอะเฮ้ย แกเห็นอะไรปะวะ
เอางี้ครับผมขอถามคุณในฐานะคนเห็นผีคุณอ๊อฟ
ครับ
ในเต็นท์ที่เราอยู่เนี่ย มีไหมครับ
เป็นเด็กวัยรุ่นพี่ผมอยากโศก ไม่ได้ใส่เสื้อครับและที่สำคัญนะพี่ ไหล่ซ้ายเขาขาดครับ
จะดีจะร้ายเพราะตัวเราเอง ทำตัวเองทั้ง